สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆก็บ่ได้ ก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า มาเบิ่งพี่น้องแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดนิวตันเนาะจ้าแอดนิวตันบอกว่าจังใด เอ่อแอดนิวตันเราบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเราให้มาเราบอกว่างวดนี้เด่นอยู่ที่เอ่อมาเบิ่งพี่น้องสิ ขยายให้เบิ่งเนาะจ้ะเลขเด่นเพิ่นอยู่ที่ศูนย์ สอง ห้า เก้าเนาะจ้ะสองตัวเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์สอง สามตัวอยู่ที่ สองห้าเก้า ห้าเก้า สองเก้าเลยอ่าสองห้า ห้าห้า เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเป็นตัวรองเนาะจ้ะอันนี้คือแนวทางของแอดนิวตันเนาะพี่น้องเนาะขั้นมากะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดนิวตันเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าเบิงอ่าแนวทางตามล็อกเนาะพี่น้องตามล็อกงวดที่แล้วเขาหนึ่งหกแต่ว่าตามล็อกยายไพ่บ่ค่อยได้ลงให้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิงค่ะงวดนี้มาเบิงว่าตามล็อกเพิ่นจะเข้าบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อแนวทางตามล็อกบอกว่างวดนี้สิบเจ็ดกคเก้าหนึ่งเก้าหก อ่าเก้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หกและศูนย์สี่พี่น้องมักตัวใดจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางใดค่ะพี่น้องค่ะมักอาจารย์ท่านใดชื่นชอบอาจารย์ท่านใดคันย้ายไพ่สีบ่ทันได้ลงให้พี่น้องจ๋าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเนาะค่ะเพราะว่าบางบางบางครั้งเพิ่นก็บ่บ่ทันได้ลงมาเนาะพี่น้องยายไพ่ก็บ่ทันได้ลงให้เนาะจ้ะก็พยายามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับลางไทยว่าสั้นแอดราชนกแล้วว่าดับลางสามห้าเก้าสี่สองหกเหลือศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด พี่น้อง คันสิให้เน้นนะเน้นศูนย์หนึ่งตัวเดียวเน้นๆไปเลยเนาะค่ะเพราะว่าอ่า เจ็ดกับแปดเจ็ดติดดับยายไพรสีแปดติดดับอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะเอาคันมากระจวดจัดเหลือศูนย์หนึ่งตัวเดียวพี่น้องเอาแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัดดับออกมาแล้วเหลือซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องอันเพื่อเอาแนวทางดังเม็ดทรายแนวทางเอ่อแอดหน้าหน้าเนาะค่ะเนาะมาจับมัดโฮมกันได้ที่แปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์และแปดสามอันนี้คือแนวทางล่างเนาะค่ะ อ่ะจอจาดได้พี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้หลุดเลขลับวสันพี่น้องคะหลุดเลขลับได้มาอยู่ที่เอ่อสี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์สี่เก้าและศูนย์เก้าพี่น้องจ้าอ่าจวดจาดฟาดเบิ่มมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> พี่น้องขอมาบางท่านก็ <coughs> ยายไปสีลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน ผู้สร้างฝันผู้สร้างฝันบอกว่าเด่นบนหนึ่งสองสามกันหกหนึ่งสองสามกันหกพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเลยจ้า ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าแนวทางของแอดซีนเนาะค่ะแอดซีนบอกว่างวดนี้เด่นอยู่ที่เก้ามีเอ่อศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหกเก้า สามตัวอยู่ที่เก้าศูนย์ห้า ห้าสี่เก้าระวังศูนย์หกเด้องวดนี้ว่าสันพี่น้องศูนย์หกมาแห้งได้พี่น้องงวดนี้เอาพิจารณาได้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนพี่ใหญ่มาคู่หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั้นพี่ใหญ่แล้วว่าเนาะจ้ะ แปดศูนย์ แปดเจ็ด เก้าสามและเก้าสี่คู่โต๊ดแนวทางของพี่ใหญ่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนเนาะจ้ะแอดก่อนบอกว่าเด่นหกเลขเก้าเลขวันอาทิตย์เนาะพี่น้องศูนย์หนึ่งเก้า เจ็ดหกเก้า หนึ่งห้าเก้า เก้าหกศูนย์ สองตัวอยู่ที่หนึ่งเก้า หกเก้า ห้าเก้าและหกศูนย์เน้นหกเก้าเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของแอดก่อนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์อาจารย์ชวโรจน์บอกว่าแนวทางเด่นเนาะค่ะเนาะ เด่นล่างคูคีมาเบิงเพิ่นจับมัดให้พี่น้อง เหลือหกชุดเต็มดับล่างสองกับเจ็ดเนาะค่ะแนวทางเต็มดับล่างของอาจารย์ชาวโรจน์เนาะค่ะมาเบิงคูเด่นเพิ่นเหลือหกสี่ หกแปด แปดหก สองแปด ศูนย์ศูนย์และศูนย์สี่ ศูนย์สี่กับมาแห้งได้พี่น้องข้างล่างเอาจวดจาดได้จ้าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเอามาให้แล้วพี่น้องเมื่อวานก็ลงให้มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เบิงถ้าเพิ่นขอมาอีกแกไปสิก็สิบอกว่าเขาไปเบิงเลยเพราะว่าลงให้สองคลิปแล้วเนาะค่ะเนาะล่างตรงๆแคปหน้าจอเด่นห้าและเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นชื่อว่าแอดพ่อยบ่พี่น้องบ่ให้แอดพ่อยกับแอดปอยเนี่ยเนาะพี่น้องขอการอ่านผิดขอโทษขออภัยเพิ่นอ่านว่าจังใดพี่น้องจ๋าคอมเมนต์เขามาบอกพ่อยหรือปอยพี่น้องคะ คอมเมนต์เขามาบอกแน่เนาะค่ะเนาะ ตรวจจาดฟาดบึ้มพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางเพิ่นเนาะค่ะสองตัวล่างตรงเนาะจ้าลงให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นขอแนวทางของแอดนัดมาหลายหลายพี่น้องจ๋าแอดนัดเพิ่นดังมาหันลงให้เนาะค่ะเพราะว่าส่วนมากเพิ่นจะมีกลุ่มของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางละออนเหนือลางสูตรใหม่ลงงวดนี้เป็นงวดงวดแรกว่าสั่นงวดที่แล้วอ่างวดที่แล้วเพิ่นให้หนึ่งหกว่าสั่นพี่น้องสูตรใหม่เพิ่นเด้องวดนี้เพิ่นบอกว่าสองแปดแปดสองลางเน้นๆว่าว่างวดนี้เป็นงวดแรกว่าสั่นพี่น้องขั้นมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ลางเนาะค่ะอันนี้สูตรใหม่เนาะค่ะอันนี้สูตรใหม่เพิ่นเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แอดแปดแปดเก้าเก้าพี่น้องมาแล้วที่ว่ายายไพศรีว่าอยากได้เนาะค่ะเนาะอยากได้แนวทางลางคู่เดียวของเพิ่นเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วแอดแปดแปดเก้าเก้าให้หกหนึ่ง พี่น้องจ้ามาหนึ่งหกโตกลับว่าสั่นงวดนี้เพิ่นว่าพี่น้อง ศูนย์เก้าว่าสั่นศูนย์เก้าเก้าศูนย์พี่น้องจ้ามักบ่ขั้นมักกะแคปหน้าจอจวดจาดเลยเนาะค่ะแอดแปดแปดเก้าเก้าพี่น้องจ้าเม็ดเดียวศูนย์เก้าเนาะจ้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์เลยพี่น้องอ้าวมักกะจวดจาดได้ลืมตีลังกานำไม่เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์จวดจาดฟาดบึ้มมาเลยเนาะค่ะเนาะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธนวัฒน์เนาะค่ะอาจารย์ธนวัฒน์บอกว่าสองตัว สองตัวและสามตัวบนพี่น้องจ้าเพิ่นไลฟ์แคปหน้าจอเลยเนาะจ้าจากแนวทางของอาจารย์ธนวัฒน์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอจวดจ้าดได้เลยเนาะค่ะ ยายไพ่บไดอ่านให้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดมอนแอดมอนเด่นล่างเนาะค่ะงวดที่แล้วหนึ่งสองสามพี่น้องจ้ามาหนึ่งเนาะจ้างวดนี้สองสามสี่สองสามสี่ตัวใดจะมาแนวทางเด่นล่างของแอดมอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดยอดเฮงแอดยอดเฮงงวดที่แล้วหลุดเด้อพี่น้องเด่นบนไม่ปักหลักงวดที่แล้วแอดยอดเฮงหลุดเนาะจ้ามาตามต่อสี่ห้าเจ็ดตัวใดสิมาเด่นบนไม่ปักหลักแนวทางของแอดยอดเฮงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแอดยอดเฮงและคนโคราชมาจับมัดได้คู่โต๊ดบนอยู่ที่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด และเจ็ดเก้ามากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมมาสั่นพี่น้องจ้าผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมบนย่างเดียวงวดนี้เด่นอยู่ที่เก้าและสองเนาะจ้าอ่าเก้าห้า เก้าเจ็ด สองห้าและสองเจ็ด ผู้ใหญ่จากปทุมเลขเด่นเพิ่นเข่าดีเนาะพี่น้องเนาะปทุมธานีเนาะจ้ะบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับข้างล่างว่าสั่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อ่าน้องพ่อใจผ้าเบิงลางว่าสั่นแนวทางอ่าเด่นล่างอาจารย์ชนพลเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วสามห้าเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ มาหนึ่งเนาะจ้ะงวดที่แล้วเนาะออกหนึ่งหกเนาะจ้ะงวดนี้ห้าศูนย์สองสี่โตไดซีมาว่าสั่นพี่น้องจ้าจากแนวทางเด่นล่างอาจารย์ชนพลเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอ่าสิบบนตัวชน แนวทางของแอตตะวันเพิ่นซื้อแอตตะวันเด้อพี่น้องงวดที่แล้วงวดนี้เพิ่นบอกว่าชน ชนอยู่ที่สี่ล็อกเป้าสิบบนสี่ก็หกเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางของแอตตะวันเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเฮาปิดท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงงวดที่แล้ว เพิ่นเด่นหกบนเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นให้หนึ่งหกเขาลงลางเนาะจ้ะมาเบิ่งงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนอยู่ที่ศูนย์เนาะจ้ะแปดหกศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ เก้าศูนย์สี่คู่โต๊ดบนอยู่ที่ตัวเน้นแปดศูนย์ หกศูนย์ แปดหกแนวทางเทิงตัวรองอยู่ที่เก้าสี่ศูนย์สี่และเก้าศูนย์ข้างล่างเด่นแปดเน้นๆคือแปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดหกเป็นตัวรอง อันนี้คือแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงของแท้แน่นอนเด้อว่าสั่น อ่าเพิ่นบอกว่าแค่แนวทางแบ่งปันฟรีว่าสั่นพี่น้องจ๋าจวดจาดอย่างมีสติเด้อว่าสั่นจากแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงเนาะค่ะถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เขามารับส้มรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า